วัสดีครับ วันนี้ครับวันที่ 26/1/64 ครับ วันนี้ที่ให้ไปนะครับวันนี้น่าจะตรงครับ24ครับ วันนี้ตรงครับ วันนี้ตรง79ครับออกตรงๆนะครับ24วันนี้ออก2ตัว5วันนี้ปังครับปัง2หน่อยครับ พิเศษกับ VP นะครับวันนี้ออกได้79กับ24ตรงๆครับ แนวทางหวยฮานอยวันที่ 27/1/64 ครับ พิเศษให้4 4 5 4 6 6 6 4 6 5 5 5 4 5 6ธรรมดานะครับ1 1 1ไอ้1 2 1 3 3 3 1 3 2 2 2 1 2 3 VP นะครับ7 7 0 7 9 9 9 0 9 7 0 0 7 0 9ดูครับดูอีกรอบครับ วันนี้ปัง2หน่อยครับ พิเศษปัง24 VP ปัง79ครับเอ้ยธรรมดา ดูครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอให้ทุนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ